สำหรับนิลุยบอกว่าจังสี่พี่น้องครับนี่ใส่ชื่อว่าชูวิทย์คำภาระอยู่กับจำลองสุริยบุตรนะครับ ลงรูปคู่กันภาพแต่งงาน ลงภาพเหตุการณ์ต่างๆที่ทั้งสองคนมีความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันนุ่มเจียราเคยสัมภาษณ์เอ้ยนิลุยนี่ประมาณสัก 2-3 เทื่อหรือเปล่าถ้าเกิดจำบ่ผิดทุกครั้งเวลาถามเรื่องความรักนางก็สิตอบคือเก่าจนสุดท้ายปลายทางแล้วมาหอดมือนี่จนได้พี่น้องครับนิลุยว่าจังสี่ การเดินทาง ต้องมีวันสิ้นสุดลง ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเวลา 15 ปีมันมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขปะปนกันไป เราสองคนใช้ชีวิตคุ้มค่ามากแล้วหมายความว่าตัวพี่ยุ้ยหรือว่าตัวนิลุยกับต่อมหน่อย เราได้สร้างอนาคตด้วยกันเราได้แต่งงานกันเราได้ดูแลกันในยามเจ็บป่วยเราหามาด้วยกันจนมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ครอบครัวของเราทั้งสองคนก็ได้อยู่สุขสบายต่อไปเฮาสองคนสิทำหน้าที่ลูกเพื่อที่จะไปดูแลพ่อแม่ในช่วงบั้นปลายชีวิต เราได้ตัดสินใจลดสถานะของตัวเอง จากทั้งคู่ลงแล้วเอ้ยพี่น้องครับผมบอกว่าลดสถานะลงแล้ว กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน